อ่ะสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Pi Snapshot นะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะลิงก์เข้ามาในหุ้นที่เกี่ยวข้องกับหุ้น Defensive Stock นะครับ เพราะในที่ผ่านมาเนี่ยหุ้น Tech Stock เนี่ยขึ้นไปค่อนข้างเยอะ แล้วเรามาดูกันว่าตลาดหุ้นอเมริกาเป็นยังไง แล้วมันจะมีผลดีหรือผลเสียกับตลาดหุ้นไทยยังไง เอาครับมาเลยครับ เราควร go defensive หรือไม่นะฮะอ่า
อย่าอย่าแย่งเมาส์กัน
เดี๋ยวขอโทษครับ แย่งหมากัน
กำลังจะดีเลยเมื่อกี้
อ่ะโอเคครับอ่ะเรามาดูกันว่าเราควร go defensive ไหมวัวเนี่ยมันคือควรจะเปลี่ยนเป็นสุนัขบักไหม
อืม
นะว่าเอ๊ะเราไม่ควรจะเป็นเราตลาดหุ้นมันจะวัวไปได้นานแค่ไหนนะครับใส่สูทด้วยโคตรหล่อเลยนะฮะอ่ะเรามาดูกัน สิ่งแรกที่เราอยากจะให้ดูก็คือตลาดหุ้นอเมริกาว่าแพงแค่ไหนในปัจจุบัน มันจะฝืนขึ้นไปได้ไหมได้ แต่จะฝืนขึ้นไปได้นานแค่ไหนอีกเรื่องหนึ่ง วันนี้ Buffett Indicator ตัวเลขล่าสุดเดือนกุมภาพันธ์ ตัวเลขออกมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับใกล้ถึงกรอบบนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงกรอบบนเมื่อไหร่ส่วนใหญ่ตลาดหุ้นจะเกิดการปรับฐานแรงนะฮะเดือนมกราคมนะครับเดือนมกราคมตัวเลขนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบวันนี้ขึ้นมาหนึ่งร้อยเก้าสิบสามตัวเลขนี้คือตัวเลขอะไรตัวเลขนี้คือตัวเลขขนาดตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกาก็คือ Market Cap มูลค่าตลาดหุ้นอเมริกาหารด้วยมูลค่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาคือ จี ดี พี พูดง่ายคือเอา Market Cap หารด้วย จี ดี พี ถ้าสูงก็แสดงว่าหุ้นใหญ่กว่าเศรษฐกิจ วันนี้ขนาดหุ้นของอเมริกาใหญ่กว่าขนาดเศรษฐกิจของอเมริกาอยู่ หนึ่งจุดเก้า เท่า
อื้อฮือ
ก็คือสองเท่าอ่ะ
อ่าซึ่งประมาณ สอง เท่าเนี่ยมันก็จะเกิดการปรับฐานนี้ก่อนโควิด อันนี้ ดอท คอม อันนี้ช่วงวิกฤตน้ำมัน oil shock อ่าที่มันปรับร่วงลงมา นี่คือหนึ่ง indicator ที่บอกว่าเราจะเสี่ยงกับตลาดหุ้นอเมริกาแบบเอาเข้าไปเต็มๆตอนนี้เลยอะ่ะเราให้เรารู้ว่าเราเข้าตรงนี้นะ
อืม
เราไม่ได้เข้าตรงนี้นะ
ครับ
ถ้ามันจะขึ้นไปแค่นี้ถ้ามันจะขึ้นไปแค่นี้ก็ให้รู้ว่ามันขึ้นได้แค่นี้
อืม
เข้าใจไหมถ้าขึ้นไปกว่านี้อีกเอาดิ
อืม
ดูซิมันจะทะลุถึงพายเลยไหม
<chuckles>
ดูซิมันจะแทงพายไหม
สงสัยอย่าไปอย่าไปท้าเขานะ
เออ
ไม่ไม่ไม่รู้แต่กูไม่เล่นแน่คือมึงจะขึ้นก็ชึ่งไปเพราะเวลามันตกเนี่ยมันเอาตายแน่มันจะขายไม่ทันอ่ะนี่คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเรื่องนี้เหน่งรู้ดีแล้วก็เหน่งก็อธิบายอยู่บ่อยๆเขาเรียกว่า
<chuckles> เออ ใช่ ใช่ อืม
earning yield gap
Yield Gap
ตอนนี้ติดลบเลยเหรอ
ก็คือเอา earning yield ก็คือผลตอบแทนของกำไรของตลาดหุ้น เอส แอนด์ พี ลบด้วยผลตอบแทนพันธบัตรสิบปีของสหรัฐปรากฏว่าตอนนี้ผลตอบแทนสิบปีเยอะกว่าผลตอบแทนของตลาดหุ้นเลยเว้ยลงมาติดลบต่ำที่สุดในรอบตั้งแต่ปี
อื้อฮือ
สองพันสองก็คือ
อืม
ยี่สิบสอง ปีไม่เคยมาอยู่ระดับนี้เลย
นี่เลย
มันก็สอดคล้องกับภาพนี้กับภาพนี้ก็แสดงว่าตลาดหุ้นแพงดังนั้นก็ไม่รู้นะอยากจะเล่นตรงนี้ก็เล่นไปไม่ได้ว่ากันแต่ถ้าจะเล่นเนี่ยอย่าอย่าพยายามไปหา
ใช่ครับ อืม
NASDAQ
อืม
เพราะว่า NASDAQ เนี่ยมันเป็นหุ้นเทคโนโลยี รูปนี้คืออะไร รูปนี้ก็คือรูปที่เราพยายามเอาดูว่าตัว เอส แอนด์ พี เนี่ยมันจะมี สอง แบบ แบบหนึ่งก็คือเอา equal weight equal weight ก็คือหุ้น ห้าร้อย ตัวเนี่ยให้ weight เท่าๆกัน ให้น้ำหนักเฉลี่ยเท่าๆกัน แล้วมาคำนวณเป็น index ส่วน เอส แอนด์ พี Market Cap Weight ก็คือหุ้นใหญ่ก็ได้น้ำหนักเยอะ หุ้นเล็กก็ได้น้ำหนักน้อย แล้วมาคำนวณ
ครับ
index ซึ่งวันปัจจุบันเนี้ยเราใช้ เอส แอนด์ พี Market Cap Weight ที่เราเห็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย สี่พัน สี่พัน กว่าจุดเนี่ยคือตัวนี้
อืม
แต่ถ้าเราทำ equal weight มันก็จะได้อีกแบบหนึ่ง
อืม
ให้ NVIDIA มีมูลค่า
เท่าทุกคน
เท่ากับหุ้นคนเลย
อืม
อ่าไม่มี NVIDIA ใหญ่ แต่ถ้าเป็น Market Cap Weight เนี่ย NVIDIA จะบึกบึกไปเลย
อืม
Microsoft จะบึก Apple จะบึกไปเลย แต่ถ้ามัน equal weight ไง ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยตัว equal weight เนี่ยมัน underperform มาก
อืม
แสดงว่ามันมีหุ้นไม่กี่ตัว
ดันตลาดครับ
ที่ขึ้น แต่ถ้า equal weight เนี่ยโอ้โหเละ แสดงว่าในตำแหน่งตรงเนี้ยตำแหน่งที่ตอนที่ equal weight มัน underperform เยอะๆเนี่ยคือแพ้แพ้ market cap weight เยอะๆ มันก็คือแสดงให้เห็นถึงความแพง
อืม
ของหุ้นใหญ่ ความแพงของหุ้นใหญ่ แล้วหุ้นใหญ่ปัจจุบันนี้ก็จะเป็นหุ้นเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังว่าในจุดที่อยู่ตรงเนี้ยมันไม่เคยต่ำกว่าตรงนี้เลยนะ ไม่น่าเชื่อนะตั้งแต่ปีสองพัน
เออนั่นน่ะดิครับ
ถึงบอกว่าคนที่มาถึงจุดตรงนี้แล้วคอบอกว่าเฮ้ยมันใกล้แล้วใกล้แล้ว มันยังไม่ใกล้เว้ยมันเอาอีกเว้ย
อืม อืม
มันยังเอาอีก แต่คำถามคือเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะเอาอีกได้เท่าไหร่
อืม
มันจะเอาอีก
ได้ไกลแค่ไหนเออ
ได้เท่าไหร่ ไอ้นี่ก็เอาอีกมันแล้วนะ
เออนี่ก็ไกลมากแล้วนะ
จะเอาอีกได้เท่าไหร่ไม่ไม่รู้ไม่รู้จริง
อืม
ๆ แต่มันถึงเวลาที่เราต้อง defensive ตัวเองบ้างแล้วล่ะ
ครับ
เราต้องลดน้ำหนักหุ้นในอเมริกาบ้างแล้วแหละอ่าซึ่งการลดน้ำหนักในหุ้นอเมริกากับหุ้นอเมริกากับหุ้น
อืม
develop market ก็อย่างญี่ปุ่นด้วยนะ ก็จะได้ภาพคล้ายๆกันนะฮะอ่ะอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คืออันนี้อันนี้อันเมื่อกี้นี่เชิง valuation นะ อันนี้เรามาเชิง technical บ้าง technical เนี่ยเขาบอกว่า เอส แอนด์ พี เนี่ยขึ้นมาหลังจากที่มีการ drop ลงไป สองเปอร์เซ็นต์ต่อวัน
ครับ
แล้วดูซิว่าขึ้นมากี่วันละ
ครับ
ล่าสุดครั้งหลังสุดเนี่ยที่ drop ไป สองเปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้วก็ขึ้นมาเนี่ยใช้เวลาใช้ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยไม่เคยลง
ต่อเนื่อง
สองเปอร์เซ็นต์อีกเลยเนี่ยร้อยวันละ
โอ้
ร้อยวันละไม่เคยลง สองเปอร์เซ็นต์เลย
อันนี้ดี
อ่าซึ่งเมื่อใดก็ตามที่มันลงมา สองเปอร์เซ็นต์แล้ววิ่งไปเรื่อยๆ ลงบ้างลงบ้างขึ้นบ้างลงบ้างขึ้นบ้างนะครับ ไม่เกิน สอง วัน ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์มันวิ่งไปเรื่อยๆ ครบร้อยวันเมื่อไหร่ ครบร้อยวันเมื่อไหร่
ครับ
มีโอกาสที่จะปรับฐานนี่คือก่อนโควิดนี่คือ
อ๋อ
subprime
อันนี้ดี อันนี้ดี
อ่านี่คือ subprime นะครับเพราะฉะนั้น
อันนี้ดีผมชอบ
อันนี้ก็เป็นอีกรูปหนึ่งซึ่งมันมันจะบอกเป็นเทคนิครู้ไหมแต่ว่าทุกคนก็มองตลาดบวกบวกซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับสิ่งที่เราเห็นตรงนี้ทั้งหมดเลยว่ามันแพงนะ
อืมๆอันนี้ ผมชอบผมชอบ
แพงนะ
อืม ๆ
เฮ้ยมันมันเริ่มไม่มีความสมดุลในตลาดหุ้นแล้วนะ
อืม
แล้วมันก็ขึ้นมาโดยไม่มีการปรับ สองเปอร์เซ็นต์มาเลยนะ ตั้งร้อยวันแล้วนะ แล้วมาถึงจุดที่ถามว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็บีกับเนก็ต้องถามพี่อีก จะไปได้อีกไหมพี่ จะไปได้อีกไหมพี่
อืม
จะไปได้อีกไหมพี่ จะไปได้อีกไหมพี่ ไปได้ครับ
อืม
แต่คุณจะไป
ก็ไปแบบเสียวๆ
ก็ไปฮะไปแบบเสียวๆเออแบบ
ไปแบบเสียวๆอะ
ใช่ มันไม่ใช่ timing ที่ดีอะ <chuckles> มันไม่ใช่
ไปแบบจะใกล้แล้วอะ
timing ที่ดีอะ
ไกลอะไร
ใกล้ดอย
ไกลอะไร
ใกล้ดอย ไอ้นี่ก็พากูเสียอยู่นั่นน่ะพาใกล้ดอยเดี๋ยวกูเป็นซึมเศร้าให้มึงเห็นน่ะ พวกมึงจะไม่เห็นตอนที่กูซึมเศร้า แต่
ผม ผมเข้าใจ
มึงไม่
โอ้ยมีพวกผมพี่จะเป็น
ผมเข้าใจ
มึงไง
ได้ไง
มี
ผมเข้าใจ ผมเข้าใจ
มึงไม่มึงไม่เคยตอนที่กูซึมเศร้า
ตอน ตอน ห้าโมงเย็นอะ เปิดออกมา โอ้
ไปกันหมดแล้วไอ้เหี้ยลูกน้องกู
เออกูซึมเศร้าเลย
<laughs> ซึมเศร้าเลย
พวกมึงไปไหนกันหมด
<laughs> ไปไหนกันหมด
อ่ะอันเนี้ยให้ดู
ฮะ
พวกเรามาซื้อซื้อกัน
ครับ
Insider คือผู้บริหารขายผู้บริหารขายหุ้น
อะฮะ
Tech Stock ครับสูงที่สุดในรอบสามปีฮะ
Oh my god <laughs>
ไอคนที่ขายเนี่ยคืออะไรนะไอเอ็ม ซี อี โอ ของ Microsoft อ่ะไอใบใบจันอะไรนะ
เออๆ เออ ใบจันทร์
ชื่ออะไรทั้งอย่างเนี่ย
อันนี้ดี
เกตเหรอ
อันนี้ก็ดี <laughs>
ไม่ใช่ ไอไอ ชื่อเจ้า ซี อี โอ ของ Microsoft อ่ะอินเดียอินเดีย
อ๋อ
ขายหุ้นเยอะมากช่วงนี้
เออ
แล้วเนี่ยล่าสุดนะเนี่ยล่าสุดเดือนล่าสุดโอ้โหขายกระจายเลยนะครับแล้วเวลาขายทีไรหุ้นมันชอบปรับฐาน
เออ
<laughs> ระวังไว้เถอะมึงเนี่ยเดี๋ยวป่ะ
ใช่ผู้บริหารนี่มีนัยยะจริงๆเออ
พอขายปุ๊บแม่ง ผู้บริหารเนี่ยขายปุ๊บแม่งลงอ่ะดูดิ
มีนัยยะจริง
คือคือไม่รู้อ่ะแต่มึงขายอ่ะ
ๆใช่
นี่ช่วงนี้คุณกวีขายหุ้นไทยเหรอ
กูไม่ได้ขายนี่หมายถึงว่าหุ้นอเมริกานี่คือเทคนิคแล้วนะว่าเออทำไมมันขายเยอะ
ๆฮะ <laughs>
ขนาดนี้อ่ะ
อืม
ซึ่งเราก็ต้องเอ๊ะเหมือนกันนะทำไมเขาขายหุ้นเยอะนี่ผมไม่ได้
ใช่ เขาก็บาลันซ์เหมือนกัน
มันมีอีกรูปหนึ่งก็คือคือ ไม่ได้เอามาแต่พูดให้ฟัง
เออ
ผู้บริหารขายหุ้นแต่คุณรู้ไหมว่าอะไรเนี่ยซื้อ
อา
รายย่อยเหรอ
กลายเป็นไม่ใช่ไม่ใช่รายย่อยอย่างเดียวกลายเป็นว่ามีการ buy back stock
ฮะ
บริษัทซื้อหุ้นคืนเพิ่มขึ้น
อ้าว เหรอ
คือแม่งเจ้าของขายเว้ยผู้บริหารขายแต่ไปบอกบอร์ดบอกว่าซื้อหุ้นคืน
บอกให้ให้ซื้อหุ้นไม่ใช่ แต่ว่าคุณซื้อหุ้นคืนเนี่ยเฉพาะกลุ่มที่มัน laggard หรือเปล่า หรือ
ไม่มันซื้อทั้งไอ้ tech stock นี่แหละซื้อหุ้นคืน
เหรอ? โอ
บริษัทซื้อหุ้น้คืนแต่เจ้าบริษัทบอร์ดขาย
เหรอ? ถ้าเกิดแค่นี้นี่ยิ่งน่าสงสัยเลยนะ
แต่ผมไม่ได้เอามาแต่เห็นตัวเลขเหมือนกันบอร์ดขาย
เออ เออ แล้วบริษัทซื้อหุ้นคืน
แต่ บริษัทซื้อคืน
คืออะไรวะ
แม่งโคตรอันตรายเลย
เออ
อ่ะแล้วมาดูกันนะครับว่าหุ้น defensive ในช่วงที่ผ่านมา
อืม
เอส แอนด์ พี วิ่งแต่หุ้น Healthcare
ไม่วิ่ง
New Low
เออ
หุ้น Healthcare New Low
เนี่ยไม่วิ่ง
หุ้นสินค้าจำเป็นอืด
ต้องสลับ
New Low
ใช่ ต้องสลับ
หุ้น Utility อืด New Low
อืม
หุ้น Real Estate อืด New Low
เออ อืมอืม
หุ้นกลุ่มพวกนี้แหละครับคือหุ้นกลุ่มที่อยู่ในประเทศไทย
อืม ถูก
ที่หนึ่งเคยบอกไว้แล้วว่า Healthcare ของเราก็แย่
เออ
Consumer Staple ของเราก็แย่
ก็ไม่ดี
Utility ก็แย่ธนาคารพาณิชย์ก็แย่เศรษฐกิจอะไรก็
อืม อืม
แย่หุ้นพวกนี้พอหุ้นพวกนี้มันไม่มาในอเมริกาหุ้นพวกนี้มันก็ลงจริงๆไม่รวม
Real Estate Property
Energy ด้วยนะ
ครับ
Energy ก็ร่วงลงมาหุ้นพวกนี้มันลงมาแล้วหุ้นไทยจะขึ้นยังไง
ครับ
เอส แอนด์ พี มันขึ้นแต่หุ้นพวกนี้ลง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 ก็หุ้นพวกนี้มันอยู่ในตลาดหุ้นไทยทั้งหมดเลย
อืม
ดังนั้นปีนี้ปีหน้าจะเป็นปีถ้าตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยโอเคมันอาจจะฟื้นขึ้นมานิดนึงแต่เมื่อใดก็ตามที่มันปรับฐานลงมา
ครับ
timing to ตลาดหุ้นไทย
อืม
นี่น่ารัก
ไอ้ปักเนี่ยเหรอ
Defensive น้องปัก
จะไอ้ปักเนี่ยแหละ
เฮ้ย น้องปัก
เฮกันลั่นเลย
เออเฮ้
<laughs> นี่พวกเราอยู่นี่
แล้วมีการโยนด้วยนะ
เย่ เย่
<laughs> มีการโยนอยู่ข้างหลังด้วยนะ
ใช่แล้วเนี่ยแล้วนี่เป็นการบอกว่าหุ้น ไอ ที ซี
เออ
ไอเทล
อ่าไอเทล
เออจะช่วงนี้ ช่วงนี้ดีตัวเลข
ปักปักกิน
ตัวเลขก็ดี
ใช่
ปักกิน
หุ้นที ยู จะดี
เออ
เพราะฉะนั้น Go Defensive หุ้น Healthcare จะมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
เออ
ถ้า Healthcare ก็ บี เอช บี บี เอ็มเอส
เออ
ถ้า Consumer Staple ก็ ซี พี ออลบี
เออ
เจ ซี Home Pro
เออ
ถ้าเป็น Utility ก็ B กิมจี
ทีมจี
พี เอส
พี เอสซี
ซี Real Estate ก็ เอ พี สุภาลัย
อืม ศุภาลัย
ประมาณนี้
ครับผม
นะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู เอช เอ เออลืมไปประมาณนี้
อืม อืม
จบ Pi Snapshot ประจำวันที่เท่าไหร่เนี่ย วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะฮะ ผมมองว่าตลาดหุ้นไทยถ้าจะมีการปรับฐานตามตลาดหุ้นอเมริกาก็น่าจะไม่เยอะ แล้วก็หุ้นในกลุ่มที่เป็น Defensive จะ outperform ตลาด